สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ สารสวนชวนคิดสะกิดใจวันนี้ นำข้อคิดสะกิดใจมาเรียนฝากท่านที่เคารพตรงกับวันที่ 8 สิงหาคม 2568 วันนี้ ถือเป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งที่อยากจะนำเรื่อง ที่ สอดคล้องกับยุคสมัย เอามาฝากท่าน สำหรับวันที่ 8 สิงหาคมนี่ ก็ยังคงพูดถึงเรื่องนี้ แต่ประเด็นที่จะเรียนฝากท่านในวันนี้นั้น มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบัน ซึ่งทางตำรวจ ได้ออกตรวจแล้วก็ตามจับภิกษุ ผู้ปฏิบัตินอกธรรมวินัย ท่านดูจากหัวข้อข่าว ที่เอาให้ท่านดูนี่เป็นหัวข้อข่าวทางโลกออนไลน์ เขาตีแผ่กันอยู่ทุกวันนะครับ เป็นเหตุการณ์ในปัจจุบัน ที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ออกตรวจ ออก สำรวจตรวจสอบ วัดต่างๆ ซึ่งวัดในเมืองไทยนี่ มีถึง 40,000 วัด มีภิกษุ บวชนี่ ถึง 3-4 แสน หัวข้อข่าวบอกว่า จะล้างบางพระนอกรีต ทำไม พระนอกรีตจึงไปอยู่ในวัดวาราม สารวันนี้ก็เลย ตั้งประเด็นหัวข้อบอกว่าวัด ทำไมจึงเป็นที่อยู่อาศัยของทั้งคนดี คนไม่ดีแปลว่า สารที่จะเรียนฝากท่านในวันนี้นั้นเป็นเชิงคำถามว่าทำไมวัดจึงเป็นที่อยู่อาศัยของทั้งคนดีคนชั่วเพราะฉะนั้น นี่แหละคือประเด็นที่จะเอามาฝากท่านในวันนี้ ฝากเป็นข้อคิดท่านครับ นี่แหละคือประเด็นที่จะเรียนฝากท่านชวนพินิจชวนพิเคราะห์นะครับเอาละทีนี้มาดูก่อนว่า ประเด็นที่บอกว่าทำไมวัดจึงเป็นที่อยู่อาศัยของทั้งคนดีและก็คน ไม่ดี เพราะฉะนั้น ท่านมาลองดูว่า คำตอบที่ผมจะเรียนต่อท่านนี้ จะตอบไปไง <laughs> มาติดตามดูนะครับ ทีนี้มาดูคำตอบที่บอกว่าทำไมวัดจึงเป็นที่อยู่อาศัยของทั้งคนดีและก็คนไม่ดี มาดูคำตอบเป็นข้อๆดังต่อไปนี้ ข้อแรก เนื่องจากว่า ผู้ที่เข้าไปบวชเนี่ย บวชได้ ทุกฤดูกาล บวชได้ทุกฤดูกาล เรียกว่าบวชโดยไม่จำกัดกาล ไม่ว่าจะเป็นฤดูร้อน ก็มีการบวชภาคฤดูร้อน <laughs> จะเป็นฤดูฝน ก็มีการบวชก่อนเข้าพรรษานะครับ เพราะฉะนั้น การบวชนี่มันบวชได้ทุกฤดูกาล มันจึงมีผู้บวช แทบจะ ทุกเดือนก็ว่าได้ ทั่วไทยก็ดี หรือทั่วโลกก็ตาม นี่มันมีคนบวชเยอะอย่างนั้น มันจึงมีปริมาณมาก นี่คือประเด็นที่หนึ่ง คนบวชนี่มีมาก ประการที่สอง บวชโดยไม่มีการคัดเลือก คือพระอุปัชฌาย์ผู้ที่บวชให้สัทธิวิหาริกเนี่ย ผู้ใดประสงค์จะบวชเนี่ย พระอุปัชฌาย์ไม่ได้มีการเลือกเฟ้น มิกี้บอกว่าบวชได้ทุกฤดูกาล ประการที่สองคือบวชโดยไม่มีการเลือกเฟ้น ขอให้ใครมาแสดงความประสงค์บอกขอบวชหน่อยนะครับหลวงพ่อ ท่านอาจารย์อุปัชฌาย์กรุณาบวชให้ด้วย พระอุปัชฌาย์ก็ไม่ได้มีการเลือกเฟ้น ใครมาบวช ก็บวชให้หมด ไม่ได้ดูว่าผู้นั้นมีจิตศรัทธาหรือไม่ อันนี้แหละสำคัญ มันไม่เหมือนสมัยก่อน ครั้งพุทธกาลคนที่จะเข้ามาบวชนั้น จะต้องได้สดับฟังธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือไม่ก็ฟังจาก พุทธสาวกองค์ใดองค์หนึ่งก่อน ฟังแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใสอยากจะสละบ้านเรือนออก ไปครองเพศบรรพชิต เพื่อสะดวกในการปฏิบัติธรรม อันจะนำตนให้ พ้นจากความทุกข์อย่างสิ้นเชิง นั่นคือหลักการบวชในครั้งพุทธกาล ท่านจะต้องมีศรัทธาแน่วแน่ก่อนจึงมาขอบวช แต่ว่าสมัยนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนี่ ไม่รู้ว่าคนมาบวชเขามีความประสงค์อะไร อุปัชฌาย์ก็บวชให้ เรียกว่าบวชให้ในพุทธพือ มันจึงมีทั้งคนดีและก็คนไม่ดี ถ้าหากว่าอุปัชฌาย์บวชให้คนดี การต่อไป กลายเป็นอริยบุคคลเป็นโสดาสกทาคามีอนาคามีพระอรหันต์โอ้อย่างนั้นมันก็เป็นเรื่องเป็นบุญของพระศาสนา การบวชคนที่ บวชคนดีได้เนี่ย มันจะเป็นบุญของชาติบ้านเมืองด้วยนะ เป็นบุญของโลกด้วย ถ้าว่าอุปัชฌาย์รูปไหน บวชให้ สัทธิวิหาริก แล้วผู้บวชนั้น มาศึกษาแล้วก็ บำเพ็ญเพียรจนบรรลุธรรมเนี่ยเป็นโสดาสกทาคามีอนาคามี ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้ว นับว่าเป็นบุญของพระพุทธศาสนา <laughs> เป็นบุญของชาวโลก <laughs> ถ้าอยู่ในเมืองไทยก็เป็นบุญของชาวไทยนะครับ เป็นบุญของชาติไทยนะว่าได้ผู้บวช เดินตามรอยพุทธองค์ไปอย่างนี้ ถือว่าเป็นโชคดีนะครับ นี่คือ ประการที่สองนี่แหละสำคัญ ที่อุปัชฌาย์บวชให้โดยไม่ เลือกเฟ้นเนี่ย มันจะเป็นบุคคลที่ ไม่มีศรัทธาเป็นส่วนใหญ่ที่เท่าที่เห็นข่าวในสังคมเนี่ย ที่เป็นข่าวมากมายเนี่ยตั้งแต่โน้นตั้งแต่ เดือนที่แล้วมาเนี่ย เป็นข่าวเรื่องพระเสียพระด้วยเงินตราและนารีนั่น อันนั้น เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากคนที่ ไม่มีศรัทธาอย่างจริงจังใน พุทธศาสนา ท่านอาจจะค้านบอกว่าไม่มีศรัทธาได้ไงบวชมาเป็น 40-50 ปี จนเป็น พระเถระพระมหาเถระเป็นพระท่านผู้ใหญ่ ท่านจะบอกว่าไม่มีศรัทธาได้ไงก็ผมเรียนว่าท่านที่บวชนั้นแม้จะบวชนานเป็น 40-50 ปี เป็นพระเถระผู้ใหญ่แต่ถ้าไม่ตั้งอยู่ในธรรมวินัย ถ้าไม่ตั้งอยู่ในธรรมวินัย ปฏิบัตินอกธรรมวินัย ก็ถือว่าคนนั้น ไม่มีศรัทธาในพุทธศาสนา แต่ไปบวชอยู่นานเนี่ยเป็นศรัทธาในสิ่งอื่น <laughs> ศรัทธาในลาภสักการะศรัทธาในยศถาบรรดาศักดิ์ ไปศรัทธาสิ่งนั้นไม่ใช่ศรัทธาในพุทธธรรม นะเอาถ้าลองตรองดูสิใช่ไม่ใช่บวชนานๆแล้วก็มีปัญหา ปฏิบัตินอกธรรมวินัยเนี่ยจนกระทั่งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไป ขอนิมนต์ให้ลาสึกขาลาเพศออกไปเนี่ย แสดงว่าท่านเหล่านั้น ไม่ได้ศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แต่ไปศรัทธาในลาภสักการะศรัทธาใน เกียรติยศชื่อเสียง นะ ท่านลองดูสิ ถ้าศรัทธาในพุทธธรรมแล้วจะต้องโอ้โหมันฝึกฝนตนเอง มันบำเพ็ญเพียร ตั้งอยู่ในสมณธรรมตั้งอยู่ในสมณธรรม ปฏิบัติจิต อย่างเคร่งครัด เพ่งเพียรภาวนาแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเพ่งดูจิต ฝึกจิตตนเองเนี่ย ไม่ให้มันไปตกจมอยู่ในเรื่องของ รูปรสกลิ่นเสียง ดูจิตฝึกจิตมีสมาธิจิตดูอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก เรียกว่าบำเพ็ญ วิปัสสนากรรมฐานน่ะ เพราะนั้นเนี่ยคนที่ปฏิบัตินอกธรรมวินัยเนี่ยล้วนแต่เป็นคนที่ ไม่ได้ ฝึกจิต จิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้เนี่ย นะ ไม่ได้ฝึกจิต ผู้ที่ ฝึกจิตดีแล้ว ย่อมจะพ้นจากบ่วงแห่งมาร ผู้ที่ฝึกจิตดีแล้ว ย่อมจะพ้นจากบ่วงแห่งมาร แต่นี่ถ้าหากว่ายังถูกมารตามผจญอยู่นี่ มารที่ว่าจะเป็นอามิส เป็นลาภสักการะก็เป็นมาร จะเป็นอิทธินารี ก็เป็นมารได้ นะครับ เพราะนั้น จะบวชนานกี่วันกี่เดือนกี่ปีแล้วแต่ ถ้าหากว่าไม่ได้มุ่งมั่นในการที่ปฏิบัติ ตามหลักพุทธธรรมแล้วเนี่ย ถือได้ว่าไม่ได้มีศรัทธา อย่างแท้จริงตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า <laughs> นี่ เพราะนั้นคนบวชส่วนใหญ่นี่ ท่านไม่ได้มีศรัทธา ตรงตามพุทธองค์ทรงสอนไว้นี่ อันนี้แหละ ปัญหาสำคัญ นะครับ ในครั้งพระเจ้าอโศก มีการนิมนต์พระ ให้ลาสิกขาเนี่ย เป็น 5-6 หมื่นใช่นะ สมัยการทำ สังคายนาครั้งที่ 3น่ะ ยุคของพระเจ้าอโศก เป็นผู้อุปถัมภ์ในการทำสังคายนาน่ะ ยุคนั้นน่ะนิมนต์พระสึกถึง 5-6 หมื่น เดี๋ยวนี้ ทางตำรวจ พร้อมด้วยสำนักงานพุทธศาสนา โดยความเห็นชอบของ มหาเถรสมาคม ให้ ดำเนินการ ตรวจสอบพระภิกษุ ทั่วอาณาจักรไทย แล้วตั้งเป็นศูนย์ขึ้นมา ใครเห็นภิกษุรูปไหนปฏิบัตินอกธรรมวินัยให้รายงานไปยังศูนย์ของตำรวจ เรียกว่าศูนย์ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา อันเนี้ย ตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาปรากฏว่า ตำรวจมีงานไม่ว่างเลย <laughs> งานเยอะมากเลย ตามข่าวที่เห็นเนี่ยดูตามข่าวเนี่ย ตำรวจมีงานเยอะมากเลย ซึ่งเมื่อก่อนตำรวจ ตามจับผู้ร้ายที่เป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ย มันก็มากพออยู่แล้ว แต่ตอนนี้ตำรวจ มาเพิ่มงาน ตามตรวจสอบวัดวาราม วัดไหนใช้เงินยังไงไม่ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ วัดไหนมีการ ฟอกเงิน มีการคอร์รัปชัน มีการเอาเงิน ส่วนรวมไปใช้ส่วนตัว อะไรพวกเนี้ย มันเลยเป็นภาระให้กับตำรวจ งานมันทวีคูณเลย นะ เนี่ย อันนี้คือปัญหา อยากจะเรียนท่านที่เคารพว่า ประเด็นที่บอกว่าทำไมวัดจึงเป็นที่อยู่ทั้งคนดีคนชั่วและก็คนเหนือดีเหนือชั่ว ย้อนอีกทีว่าประการแรกบวชได้ทุกฤดูกาลประการที่สอง บวชโดยพระอุปัชฌาย์ไม่ได้กลั่นกรอง ไม่ได้กลั่นกรองไม่ได้ทดสอบไม่ได้ฝึกดูก่อน นะ ถ้าย้อนไปทำเหมือนสมัยพุทธกาลมันจะดีมากเลย นะ ต้องตรวจสอบก่อนว่าคนที่จะบวชนั้นเขาจะบวชเพื่ออะไร เขาเข้าใจหลักปฏิบัติหรือไม่บวชแล้วเขาจะปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนได้หรือไม่มีการชี้แจงชัดเจนหรือไม่ก่อนที่จะบวชให้กับ ประชาชนผู้มาขอบวช พระอุปัชฌาย์มีการชี้แจงหรือไม่ว่าบวชจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ปฏิบัติอย่างนี้อย่างนี้มีศีลปฏิบัตินั้นเท่านั้นข้อเท่านี้ข้อเป้าหมายการบวชต้อง เพื่อพระนิพพานเท่านั้น ไม่ใช่เพื่ออย่างอื่น เพื่อลดละความยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้พระอุปัชฌาย์ชี้แจงให้กับชาวบ้านหรือไม่ ประการที่สามนี่คือประเด็นสำคัญท่านที่เคารพครับ เหตุที่ในวัดมีคนไม่ดีเอาเป็นว่าเอาคนไม่ดีก็แล้วกัน เหตุที่ในวัดมีคนไม่ดีพูดอีกทีหนึ่งว่ามีพวกอลัชชี จำนวนมากเนี่ย ทำไมในวัดจึงมีพวกอลัชชีจำนวนมากในสังคม ฟังให้ดีนะในสังคมนี้ไม่ได้เจาะจงเป็นสังคมประเทศไหนนะอาจจะทั่วโลกก็ได้นะ <laughs> ทำไมจึงมีอลัชชีมีคนปลอมบวช คำว่าปลอมบวชจะนี่ไม่ได้หมายความว่าบวชโดยไม่มีอุปัชฌาย์ไม่ใช่นะ แม้มีอุปัชฌาย์มีหนังสือใบสุทธิยืนยันว่าบวชที่วัดนั้นวัดนี้มีคนนั้นคนนี้เป็นอุปัชฌาย์ แต่ปฏิบัตินอกธรรมวินัยก็ถือเป็นคนปลอมบวช ถือเป็นอลัชชี ไม่ทำตามคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้ชื่อว่าเป็น ชาวพุทธ ใครไม่ปฏิบัติตามธรรมวินัยของพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแม้จะโกนหัวนุ่งห่มเหลืองก็ไม่ใช่ว่าเป็นพุทธสาวก ล้วนแต่เป็นพวกที่ปลอมเข้ามาบวช คำว่าปลอมบวชต้องเข้าใจให้ดีนะ มีอุปัชฌาย์บวชให้จริง แต่บวชแต่กาย ใจไม่บวชถ้าใจไม่บวชก็ถือว่าท่านปลอมบวช <laughs> ชัดเจนนะ บวชมันต้องบวชทั้งกายและบวชทั้งใจ นะต้องบวชทั้งกายและบวชทั้งใจ กายเคยปฏิบัติยังไงในสมัยเป็นฆราวาสไปบวชปุ๊บต้องละหมดเลย เคยสูบบุหรี่เคยกินเหล้าเคยสวนเสเฮฮา เคยร้องรำทำเพลง สมัยเป็นฆราวาสทำอย่างนั้นแต่บวชแล้วจะต้องละอย่างสิ้นเชิง นี้คือบวชแล้วจะต้องละพฤติกรรมของชาวบ้าน ต้องละพฤติกรรมของคฤหัสถ์ออกจากเรือนมาอยู่ที่วัดในป่าหรือไหนก็แล้วแต่แหละพฤติกรรมสมัยเป็นฆราวาสจะต้องละอย่างสิ้นเชิงนะไม่เคยสูบบุหรี่อยู่ก็จะมาสูบอยู่เนี่ยเคยเล่นไพ่เคยเล่นการพนันเคยเล่นหวยแทงเบอร์สมัยเป็นคฤหัสถ์มาบวชแล้วยังมาเล่นหวยแทงเบอร์อยู่เนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นถือว่าปลอมบวช <laughs> ปลอมบวชเอาแต่ผ้าเหลืองมาหุ้มเฉยๆเอาแต่ผ้าเหลืองมาห่อหุ้มเฉยๆอย่างนั้นถือว่าปลอมบวชจัดว่าเป็นพวกอลัชชีจัดว่าเป็นพระนอกรีต <laughs> นะนี่ประการที่สามนี่สำคัญมากทำไมในวัดจึงมีคนไม่ดีไปแฝงอยู่เยอะมันขึ้นอยู่กับชาวบ้านขึ้นอยู่กับผู้อุปถัมภ์ทุกวัดจะมีชาวบ้านเป็นผู้อุปถัมภ์อยากจะฝากไปถึงชาวบ้านทั้งหลายที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาในแต่ละวัดเนี่ยซึ่งมีมากกว่า 3-4 หมื่นวัดเนี่ยชาวบ้านจะต้องเป็นหูเป็นตาจะต้องเป็นหูเป็นตาดูให้ดีว่าคนที่มาบวชในวัดเนี่ยเป็นผู้ปฏิบัติตามธรรมวินัยหรือไม่เป็นคนที่สำรวมกายวาจาหรือไม่สำรวมกายคงจะมองออกอย่างที่มีข่าวไม่กี่วันเนี่ยถือปืนไปไล่ยิงกันอยู่ในวัดน่ะนั่นมันยังไงกันน่ะเป็นตำแหน่งถึงพระปกครองในท้องถิ่นทราบว่าเป็นเจ้าคณะตำบลไปยิงกันอยู่ในวัดวารามแล้วชาวบ้านจะต้องดูให้ดีๆว่าพระที่เป็นนักเลงอย่างเงี้ยมีไหมอยู่ในวัดของท่านนะมีไหมชาวบ้านต้องดูอันนี้อยากจะเรียนฝากท่านอย่างนี้การที่ผู้ที่เป็นชาวบ้านเนี่ยจะมาอุปถัมภ์พระเนี่ยควรจะต้องดูยังไงถึงจะรู้ว่าใครควรอุปถัมภ์ใครไม่ควรอุปถัมภ์อันนี้ขอน้อมนำเอาพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวขอน้อมนำเอาบทพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวปรากฏอยู่ในหนังสือเทศนาเสือป่าถ้าท่านไม่มีหนังสือเล่มนี้ท่านไปคลิกอยู่ใน Google ไปคลิกอยู่ใน Google คลิกว่าเทศนาเสือป่าหนังสือเทศนาเสือป่าไปคลิกใน Google เขาจะมีหนังสือเขาเรียกว่าหนังสืออิเล็กทรอนิกส์เขาเรียกว่าหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ไปเปิดดูใน Google เลยเทศนาเสือป่า จะมี ข้อความละเอียดอยู่ในเล่มนี้สมบูรณ์หมดเลย นะ ไปเปิดดู ถ้าเป็นหนังสือที่พิมพ์โดยสำนักพิมพ์บรรณกิจนะครับพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ฉบับพิมพ์พุทธศักราช 2550 อันนี้นะหนังสือเล่มนี้พิมพ์เมื่อ 2550 นะ เนี่ยของสำนักพิมพ์บรรณกิจนะครับนะ ปรากฏในหน้า 72 ถึง 73 ในหน้า 72 73 นะครับ อยากจะฝากท่านที่เคารพว่า ท่านจะบำรุงอุปถัมภ์พระรูปไหนเนี่ยจะต้องมีคุณลักษณะดังอันที่หนึ่งจะต้องเป็นผู้ที่ตั้งใจในเนกขัม ประการที่หนึ่ง ผู้ที่ชาวพุทธควรจะไปอุปถัมภ์เนี่ยควรเป็นผู้ที่ตั้งใจอยู่ในเนกขัม คำว่าเนกขัมตัวนี้หมายถึงผู้ที่ละฆราวาสวิสัย ทิ้งบ้านเรือนและสมบัติละฆราวาสวิสัย ละฆราวาสวิสัย ทิ้งบ้านเรือนและสมบัติ เพื่อจะได้กระทำประโยชน์ แก่เพื่อนมนุษย์ ไอ้ละบ้านเรือนเนี่ย แน่นอนนะทุกท่านออกจากบ้านจากเรือนไปบวช แต่ว่า ข้อต่อไปว่า และสมบัติอันนี้สิ ไม่ใช่ไปบวชแล้วไปสะสมทรัพย์สมบัตินะไม่ใช่นะ จะต้องละ ทั้งเคหสถานบ้านช่องละทั้งทรัพย์สมบัติจะต้องไม่ไปกอบโกยไม่ไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้ บำเพ็ญเพียรทางจิต หวังที่จะเอาชนะกิเลส เรียกว่าเป็นผู้ที่ตั้งอยู่ในเนกขัมแสวงหาความสงบวิเวก อันนี้ ประเด็นนี้สำคัญอย่างยิ่ง นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองจะต้องเป็นผู้ตั้งใจอุตสาหะเล่าเรียน จะต้องเป็นผู้ตั้งใจอุตสาหะเล่าเรียนพระธรรมวินัย เพื่อให้ยืนยงคงอยู่มิให้เสื่อมทราม จะต้องเป็นคนที่หมั่นศึกษาพระธรรมวินัย ให้เข้าใจทะลุปโปร่ง พระธรรมวินัยอย่างผู้ที่ไปบวชเป็นพระ227ข้อมีอะไรบ้างศึกษาให้เข้าใจแล้วนำไปศึกษาให้ชัดเจนตีความให้ทะลุปโปร่งและนำไปปฏิบัติ เพื่อให้เป็นหลักทฤษฎี เป็นแนวทางในการปฏิบัติถ้าไม่ศึกษาปริยัติมันก็ปฏิบัติผิดพลาด มันทำแบบส่งเดชเพราะนั้นต้องมีทฤษฎีด้วย อันนี้คือประการที่สองคือต้องเป็นคนที่หมั่นเรียน ประการที่สามเป็นผู้ที่สั่งสอนชักจูงใจแห่งชนให้ประพฤติสัมมาจารีนะอันนี้ท่านบอกท่าน อันที่สามนี่บอกว่าเป็นผู้ที่สั่งสอนชักจูงใจแห่งชนให้ประพฤติสัมมาจารี ให้ตั้งอยู่ในศีลธรรมรักษาความสุจริต ละเว้นทุจริต เพื่อจะไม่เบียดเบียน ซึ่งกันและกัน ประการที่สามนี่มันต่อเนื่องจากประการที่สองประการที่สองนี่ศึกษาปริยัติ ศึกษาพระธรรมวินัย ประการที่สามเนี่ยเมื่อศึกษาแล้วเนี่ยต้องเอามาบอกชาวบ้านด้วยอันนี้สำคัญอย่างยิ่งเลยข้อที่สามเนี่ย ผู้ที่ไปบวชเมื่อศึกษาแล้วเรียนรู้แล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นไปอ้ำอึ้งเป็นพระเตเมอยู่ไม่ใช่นะ รู้แล้วปฏิบัติแล้วจะต้องเอามาตีแผ่บอกชาวบ้านด้วย ชาวบ้านไหนมีพระที่เป็นนักเทศน์เป็นนักตีแผ่ธรรมะเนี่ยชาวบ้านก็จะฉลาดด้วย ท่านที่เคารพว่าจริงไม่จริง ถ้าบ้านไหนยังงมงายยังคำคลื่นเรื่องไสยศาสตร์ยังตกจมอยู่เรื่องความงมงายอยู่เนี่ย ยังไป อ้อนวอนพูดผีเคารพสักการะบูชา สิ่งที่ไร้เหตุไร้ผลอยู่นะแสดงว่า เจ้าวาดวัดหรือพระในวัดไม่พร่ำสอน เจ้าวาดไม่พร่ำสอนถ้าเจ้าวาดพร่ำสอนเอาหลักธรรมวินัยไปชี้แจง สอนธรรมะให้กับชาวบ้าน วันพระวันโกน เทศนาโปรดชาวบ้านอยู่อย่างเงี้ยชาวบ้านมันก็ฉลาดเนี่ยชาวบ้านมันก็ฉลาดเขาก็จะเข้าใจในหลักธรรมวินัยเขาจะไม่ไปงมงวยไม่ไปงมงายเขาจะไม่ไปตกจมอยู่ในเรื่องของไสยศาสตร์ เนี่ย เพราะฉะนั้น สังเกตให้ดี ถ้าวัดไหนมีพระ ศึกษาดีแล้วก็ปฏิบัติดีแล้วก็ประกาศธรรมะให้กับชาวบ้านฟังเนี่ยชาวบ้านเหล่านั้นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนฉลาด จะเป็นการทำบุญอย่างฉลาดรอบรู้ อันเนี้ยข้อสำคัญเนี่ยข้อที่สามเนี่ยจะต้องพร่ำสอนชาวบ้านด้วยนะข้อที่สี่เป็นผู้ที่ประพฤติตนดีงาม <laughs> นี่ เป็นผู้ที่ประพฤติตนดีงามเป็นตัวอย่างแก่สามัญชน ข้อที่สี่เป็นผู้ที่ประพฤติตนดีงามเป็นตัวอย่างแก่สามัญชนอันนี้สินอกจากจะ ตั้งอยู่ในเนกขัมบารมีแล้ว ศึกษาธรรมวินัยดีแล้ว พร่ำสอนผู้อื่นดีแล้วจะต้องทำตนเป็นคนดีด้วย จะต้องเป็นแบบอย่างให้กับชาวบ้านในบ้านนั้นด้วย นะ สอนเขายังไงก็ต้องทำให้เขาดูด้วย อันนี้ข้อที่สี่ต้องเป็นแบบอย่างให้กับชุมชน <laughs> ในข้อที่ห้าบอกว่าเป็นผู้ที่ไม่เอาเปรียบเพื่อนบ้านไม่ใช่คอยแต่นั่งรับความบำรุงกับเราแล้วไม่ทำประโยชน์ตอบแทนแล้วการทำประโยชน์ตอบแทนต่อสังคมนี้ เดี๋ยวนี้เรามักจะทำแบบ ลัทธิพราหมณ์ซะมากกว่า บางท่านจะบอกว่าตัวเองนั้น ไปทำพิธีอย่างนั้นอย่างนี้กับชาวบ้านขึ้นบ้านใหม่ไปเจิมโน่นเจิมนี่ ตั้งเสาเอกเสาโทเองต่างไปทำหน้าที่ไปนั้น จะถือว่านั่นเป็นการตอบแทนชาวบ้านเหรอ ใช่ ตอบแทนใช่แต่ไม่ใช่หน้าที่ของพระ ฟังให้ดีๆนะการไปทำพิธีกับชาวบ้าน เป็นการกระทำในรูปแบบของไสยศาสตร์น่ะ ไปทำเวทมนต์คาถาไปผูกข้อต่อแขนไป เป่าน้ำมูกน้ำลายถือว่าเป็นการ ล้างอาถรรพ์ ท่านจะบอกว่านั่นคือการตอบแทนชาวบ้านเหรอ ก็ไม่ปฏิเสธตอบแทนแต่มันไม่ใช่หน้าที่ของพระตามหลักพุทธศาสนา มันเป็นหน้าที่ของพวกพราหมณ์เป็นลัทธิพราหมณ์เป็นลัทธิฮินดูเป็นฮินดู ไม่ใช่หลักคำสอนของพุทธองค์ เพราะฉะนั้นการตอบแทนชาวบ้านจะต้องเป็นการตอบแทนตามหลักธรรมวินัย พร่ำสอนตามพระสูตรพระวินัยที่พระองค์ตรัสไว้ ชี้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไร ถูกอะไรผิดต้องชี้ผิดชี้ถูกชี้เหตุชี้ผลให้กับสังคม ได้รับทราบด้วย ถ้าพระเป็นคนที่ชี้ผิดชี้ถูกชี้เหตุชี้ผลอธิบายได้ตามหลักการทาง พุทธธรรมคำสอนแล้ว ชาวบ้านรอบวัดก็จะเป็นคนฉลาดเป็นคนฉลาด บ้านเรานั้นจะเป็นคนฉลาด มันอยู่ที่ผู้นำทางจิตวิญญาณอย่าลืมนะว่าพระคือผู้นำทางจิตวิญญาณ ถ้าพระวัดไหนเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณคนเข้าวัดเข้าวานั้นล้วนแต่เป็นคนที่มีสติปัญญาทั้งสิ้น เพราะคนที่มีสติปัญญาเขาก็จะไปหาพระผู้ที่มีสติปัญญา คนต้องการสติปัญญาก็จะไปแสวงหาพระผู้ที่ให้สติปัญญา คิดดูนะว่าท่านว่าใช่ไหม ถ้าชาวบ้านเขาต้องการไสยศาสตร์ต้องการเวทมนต์คาถาเขาก็จะไปหาพระพวกไสยศาสตร์ ก็จะไปหาพระพวกที่ทำเวทมนต์คาถา ถ้าพระท่านไม่ทำเวทมนต์คาถาท่านให้วิชาตามพุทธธรรมคำสอนแล้ว ชาวบ้าน เขาต้องการแสวงหาพุทธธรรมเขาก็จะมาหาท่านเอง นี่ มันเป็นเช่นนี้ เพราะนั้นการปฏิบัติหน้าที่เพื่อเป็นการตอบแทนสังคมนั้นจึงเป็นการนอกจากจะศึกษาธรรมวินัยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้ว พร่ำสอนวิชาความรู้ตามหลักพุทธศาสนา ให้กับชาวบ้านด้วยนั่นแหละคือการตอบแทนที่ถูกต้องเหมาะสมตามบทบาทหน้าที่ของผู้ที่เป็นนักบวชนี่ไปดูให้ดีๆนะเนี่ย ในทัศนะเสือป่า ของล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่6เนี่ยอยู่ในหนังสือนี้ เป็นหลักคิดสำหรับการทนุบำรุง พระภิกษุสงฆ์ ถ้าเราทนุบำรุงพระภิกษุสงฆ์ถูกต้องตามหลักอันนี้แล้วปุ๊บเนี่ย พระภิกษุสงฆ์ก็จะล้วนแต่เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ คนที่ปฏิบัตินอกธรรมวินัยก็จะหลุดออกจากวัดวารามไป คนอยู่ในวัดก็จะมีแต่คนดี มีศีลมีธรรม เป็นผู้ที่เป็นปราชญ์โดยแท้จริง ตามหลักคำสอนทางพุทธศาสนา นี่คือสารที่เรียนฝากท่านวันนี้ เรียนฝากท่านทุกท่านเอาไปตรองดูนะครับ นี่ถ้าหากว่าชาวบ้านเป็นผู้ที่เข้มแข็งอย่างนี้ เลือกบำรุงพระผู้ที่เป็นพระที่แท้จริงเนี่ย ต่อไปสังคมไทยเราก็จะมีแต่พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สุดท้ายท่านจะได้กราบแต่พระแท้พระเทียมๆก็จะหายไปจากวัดวารามของพวกเรา นี่คือสารสวนชวนคิดฝากท่านวันนี้ ขอบพระคุณท่านที่ตามชม ขอบพระคุณ